บริษัทเป็นโรงแรมจ่ายเงินค่าขายห้องให้ Agoda เป็นบริษัทที่ตั้งอยู่ต่างประเทศ ลูกค้าที่ไปกดซื้อห้องจ่ายเงินให้ Agoda สิ้นเดือน Agoda ส่งเงินให้เราหลังจากหักค่านายหน้าสอบถามว่าเงินที่ Agoda เรียกเก็บค่านายหน้าเราต้องนำส่งภาษีใดบ้างนะครับทำไมเรายื่นจดเลิกภาษีมันเพิ่มไปนานปีกว่าแล้วทำไมยังระบบยังมีอยู่ ภาษีหักณที่จ่ายที่ออกให้ตลอด ภาษีที่ออกให้นี้เป็นค่าใช้จ่ายต้องห้ามไหม บริษัทเป็นโรงแรมจ่ายเงินค่าขายห้องให้ Agoda เป็นบริษัทที่ตั้งอยู่ต่างประเทศ ลูกค้าที่ไปกดซื้อห้องจ่ายเงินให้ Agoda สิ้นเดือน Agoda ส่งเงินให้เราหลังจากหักค่านายหน้าสอบถามว่าเงินที่ Agoda เรียกเก็บค่านายหน้าเราต้องนำส่งภาษีใดบ้างนะครับ ที่จริงในเรื่องของสัญญา Agoda เนี่ยนะครับ มันก็จะต้องไปดูรายละเอียดของเงื่อนไขในสัญญานะครับ ว่าเขาสัญญานั้นอ่ะเป็นค่านายหน้านะครับ หรือเป็นค่าห้องเขาซื้อห้องเราไปนะครับ แต่อย่างถ้าเกิดว่าอย่างคำถามที่พี่จูถามเนี่ยนะครับ ก็คือว่าสมมุติว่าค่าห้อง หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วเขาเอาไปขายลูกค้าโดยตรงนะครับ เขาก็ต้องจ่ายเงินให้เรา หนึ่งพัน บาท แล้วก็หักค่านายหน้าไป สองร้อย บาทสมมุตินะครับ เขาจะหักประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ฉะนั้นถ้าเขารับไปแล้วเขาก็จ่ายค่าห้องมา แปดร้อย ตกลงกันว่าเราจะขายห้องเขาแค่ แปดร้อย นะครับ ฉะนั้นเราก็รับรู้แค่รายได้ แปดร้อย นะครับ เพราะบิลเนี่ยเราก็ขายให้ Agoda ไปโดยตรงนะครับ Agoda ก็ไปขายกับลูกค้าเขานะครับ โดยตรง ฉะนั้นเราก็ได้แค่ค่าห้องมาอย่างเดียวนะ อันนี้ก็ก็ไม่ต้องมีภาษีอะไร ก็มีภาษีจากการเงินได้จากการที่ขายห้องพักนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นลักษณะของค่านายหน้านะครับ ก็มีค่าคอมมิชชั่นก็คือเราขายให้กับลูกค้าเลยนะครับ ใบกำกับเนี่ยออกในนามลูกค้าไปนะครับ และ Agoda รับเงินแทน อันนี้เป็นค่านายหน้านะครับ ก็ต้องมาดูว่าค่านายหน้านั้นนะลูกค้าเป็นคนไทยหรือลูกค้าเป็นต่างประเทศนะครับ ซึ่งจะยุ่งยากนิดนึง ถ้าลูกค้าสมมุติ Agoda อยู่ต่างประเทศนะครับ จองผ่าน Agoda แล้วมาพักในเมืองไทยนะครับ ก็ไม่ต้องหักอะไรนะครับ เพราะถือเป็นการใช้บริการที่ต่างประเทศไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็เสีย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เวลาเข้าพักนั่นเอง แต่ถ้าเกิดลูกค้าคนนั้นเป็นคนไทยแต่จองผ่าน Agoda นะครับ ถือว่าเป็นการนำเข้าบริการนะครับ นำเข้าบริการก็ต้องเสีย vat ไอ้สองร้อยบาทที่จ่ายไปเนี่ยต้องถือว่าต้องเสีย vat เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ด้วยแบบพพสามหกนะครับ สำหรับเรื่อง Agoda เนี่ย เดี๋ยวผมว่าจะทำสไลด์นะครับ โพสต์ลงไปในเพจอีกอันนึงนะครับ จะได้ดูกันนะครับ พี่พี่จูครับ ก็ต้องดูสัญญาครับว่าทำกับ Agoda เนี่ย Agoda เอาไปขายต่อทั้งหมด หรือทำสัญญากับ Agoda Agoda คิดเป็นค่านายหน้านะครับ ทำไมเรายื่นจดเลิกภาษีมันเพิ่มไปนานปีกว่าแล้วทำไมยังระบบยังมีอยู่ ก็คือสรรพากรตรวจสอบเนี่ยนะครับว่าคุณยื่นชำระภาษีมูลค่าเพิ่มครบไหมนะครับ ถ้าครบเดี๋ยวเขาก็จะมีหนังสือนะครับ ขีดฆ่ารายชื่อจากการเป็น ผู้ประกอบการจดทะเบียนนะครับ ต้องรอนิดนึงนะครับ ภาษีหักณที่จ่ายที่ออกให้ตลอด ภาษีที่ออกให้นี้เป็นค่าใช้จ่ายต้องห้ามไหม ถ้ามีชัดเจนว่าออกให้ตลอดก็ถือเป็นรายจ่ายของบริษัทได้นะครับ อีกฝั่งก็ถือเป็นรายได้นะครับ ก็ในสัญญาก็ชัดเจนว่าเราเป็นภาษีที่ออกให้ นะครับ เช่นเรามีต้องจ่ายร้อยหนึ่งแต่เราบอกเราออกให้ เราก็เลยต้องจ่ายเป็นร้อยสามบาทจุดศูนย์เก้าอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วหักไป นะครับ หักแล้วก็เหลือร้อยนึงเหมือนเดิม ฉะนั้นเราทรงเป็นรายจ่ายได้ทั้ง ร้อยสามจุดเก้า เลยนะครับ แต่ฝั่งผู้รับก็ต้องเป็นรายได้ที่ ร้อยสามจุดเก้า เหมือนกันนะ ไม่ใช่รายได้ที่ร้อยหนึ่งแม้เขาได้รับเงินไปจริงๆแค่ สาม เอ่อ แค่หนึ่งร้อยบาทนะครับ แล้วเขาสามารถเอาใบหักค่าใช้จ่ายนั้นไปเครดิตภาษีเขาได้ด้วย นะครับ